นักท่องเที่ยวตื่นตาแห่ชมผีเสื้อนับร้อยสายพันธุ์ในพื้นที่อุทยานแห่งชาติแก่งกระจานค่ะ วันที่ 27 มีนาคม 2565 ผู้สื่อข่าวได้เดินทางไปที่อุทยานแห่งชาติแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรี ภายหลังเปิดแหล่งท่องเที่ยวบ้านกลางแคมป์ อุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน ปรากฏมีนักท่องเที่ยวจำนวนมากเข้ามาชมและถ่ายภาพผีเสื้อแก่งกระจาน นับหมื่นตัวที่ออกมาโบยบินหากิน ให้นักท่องเที่ยวได้ชมกันอย่างใกล้ชิด โดยเฉพาะทางขึ้นเขาพะเนินทุ่ง ใกล้เคียงกับลำธารหนึ่งฝูงผีเสื้อมากกว่า 250 สายพันธุ์ ออกมาให้ชมอย่างตื่นตาตื่นใจ ซึ่งนักท่องเที่ยวจะได้เห็นฝูงผีเสื้อนานาชนิดอย่างนี้ในช่วงเดือนมีนาคมถึงพฤษภาคมของทุกปี ซึ่งเป็นช่วงฤดูแล้ง แต่ในป่ายังคงมีที่อบชื้นทำให้ผีเสื้อเหล่านี้ จะบินหากินเกลือแร่และแร่ธาตุต่างๆ ตามดินโป่งที่เป็นพื้นดิน และจะมีมากตามลำธารที่ชื้นแฉะ หากมีแสงแดดจัดก็จะหาชมได้ตลอดทั้งวัน แต่ช่วงเวลาที่เหมาะสมที่สุดก็คือช่วงเช้าไปจนถึงเที่ยง สำหรับจุดชมผีเสื้อบ้านกลางที่ชมได้ง่ายที่สุดก็คือ ระหว่างทางเดินไปที่บริเวณลำธารที่ 1 และลำธารที่ 2 นักท่องเที่ยวจะพบกับฝูงผีเสื้อออกมาหากินอยู่ที่ริมลำธารเกาะกลุ่มกันเป็นฝูงใหญ่บนพื้นดิน สามารถเข้าไปชมใกล้ๆและถ่ายรูปได้ อีกทั้งบริเวณดังกล่าวยังเป็นจุดดูนก และมีเส้นทางเดินป่าเพื่อศึกษาธรรมชาติอีกด้วย นอกจากนั้นผู้สื่อข่าวยังรายงานอีกว่า บรรดานักท่องเที่ยวและชาวเน็ตต่างพากันฮือฮา ภายหลังได้เห็นคลิปภาพที่นายอิทธิพลไทยกมล หัวหน้าอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานได้โพสต์ภาพ ลงใน Facebook ของอุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน ซึ่งเป็นภาพที่จระเข้น้ำจืดโผเล่นกับผีเสื้อ อวดโฉมหน้ากล้องอย่างน่ารัก ซึ่งทางคณะเจ้าหน้าที่ฝ่ายศึกษาและวิจัยอุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน ร่วมกับสมาคมอนุรักษ์สัตว์ป่า WCS ประเทศไทย ได้ลงพื้นที่เมื่อระหว่างวันที่ 22-26 มีนาคมที่ผ่านมา และนอกจากนักท่องเที่ยวจะได้ยลโฉมผีเสื้อในช่วงนี้ ทางเจ้าหน้าที่ก็ได้แนะนำว่า หากจะเดินทางมาท่องเที่ยวในพื้นที่แก่งกระจาน ขอแนะนำให้นั่งเรือชมเกาะแก่งภายในอ่างเก็บน้ำแก่งกระจาน เนื่องจากอ่างแห่งนี้มีเกาะกลางจำนวน 20-30 เกาะ สามารถนั่งเรือชมธรรมชาติและทิวทัศน์ หรือพักผ่อนภายใต้อ้อมกอดธรรมชาติ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเฉดสีของปรากฏยามที่ดวงอาทิตย์กำลังจะลาลับขอบฟ้า ยิ่งขับส่งให้ทัศนียภาพเหนือเขื่อนแห่งนี้ งดงามราวกับภาพวาดเลยทีเดียว